วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
ครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
เลิกสักที
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
พอรู้ตัวอีกทีผมก็ไปยืนอยู่ตรงนี้แล้ว มันเหมือนกับมีใครกำลังเรียกผมอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เฮ้ยไม่เห็นจะเป็นไรเลยนานๆเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านสักทีก็ดีเหมือนกันน่ะแถมวิ่งลัดทางนี้มันใกล้กว่ากันตั้งเยอะ
คืนนี้ดาวสวยจังเลยนะ
เฮ้ย ดาวเหรอ ว้าวจริงด้วยดิ เฮ้ยแต่ว่านั่นใครอะ
นายเองก็มาดูดาวไม่ใช่เหรอ มาดูด้วยกันสิมาดูพร้อมกับพวกเราเหอะ
ไม่ดีกว่าละมั้งมันดึกมากแล้วอะอีกอย่างหนึ่งนายใช้สรรพนามผิดไปหรือเปล่าอะ อยู่คนเดียวจะพูดว่าพวกเราได้ยังไงกันเล่า
เปล่าหรอกก็พวกเรานี่ไง
ฮะ
ก็พวกเราในสุสานนี่ไง
ตอนนักเรียนใหม่ผู้มีพลังวิญญาณ
ผีเห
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 รอ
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 ใช่ตอนกลับจากเรียนพิเศษนะฉันเจอคนท่าทางแปลกๆที่สุสานในป่าด้วยแล้วจู่ๆก็มีผีโผล่มารอบๆตัวฉันนี่ตกใจแทบช็อกเลยอะรู้เปล่าอะ
มันตะ นายยังปกติดีอยู่หรือเปล่า
ฮะ เฮ้ย อะไรเหรอ
ยังจะมาย้อนถามอีกเหรอ ผีมันมีจริงที่ไหนเล่า ฮ่า
ใครก็ต้องคิดแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ฉันเองก็เคยคิดว่าผีไม่มีจริงเหมือนกันน่ะ แต่ว่าเมื่อคืนฉันเห็นมากับตาเลยนะ
หา
กูเรื่องขึ้นมาเองใช่ไหมฮะ
ฉันไม่ได้กุเรื่องนะ
จริงๆเหรอไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาหลอกพวกเราอ่ะนี่มันใกล้เชงเม้งด้วยนะ
สงสัยว่าจะอ่านหนังสือมากไปก็เลยเพี้ยนไปแล้วละมั้งเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ว่าฉันน่ะชอบฟังเรื่องผีที่สุดเลยนะ ไหนเล่าให้ฟังต่อสิจ้ามันตา
คือฉันไม่ได้แต่งเรื่องนะ
อ๋อฉุนซะละ
อ้าว
ก็ฉันเห็นจริงๆนี่เมื่อคืนฉันเห็นผีโผล่มาเต็มสุสานเลย
เออเออยอดมากยอดมาก
แต่มันเรื่องจริงนะ
สงสัยเธอจะเรียนหนักเกินไปก็เลยเพี้ยนไปเองละมั้งนะ
ถ้างั้นก็คงจะตาฝาดละมั้ง
ใช่แล้ว
<laughs> เอาละนั่งที่ได้แล้วนะ ได้เวลาโฮมรูมแล้วนะ
เอ้ยอ่ะไปไปไป
นั่งที่ ไป
จิตใจ
ที่ใครที่มัน
หน่อยนี่หาว่าเราโกหกงั้นเหรอเฮ้ย ฮะ นั่น อะไรอะ
มีอะไรเหรอรู้จักเขาเหรอโอยามาดะ
ก็คือ
งั้นก็รีบๆไปนั่งที่สิ
ครับ
เห็นเขามายืนอยู่หน้าฉันทุกคนก็คงจะรู้กันแล้วนี่คือเพื่อนใหม่ผมจะย้ายโรงเรียนมา เขาชื่อว่า อาซากุระโย
มันนั่นไงเล่า
เพราะคุณพ่อต้องมาทำงานที่
ฮะ
ก็คนที่อยู่กับผีที่ฉันเล่าให้ฟังยังไงเล่า
นี่
นี่นายยังไม่เลิกบ้าอีกฮะ
หน่อยหน่อยแน่
ช่วยดูแลเพื่อนใหม่
ค่ะ
นี่ นี่
ฮะ
เมื่อคืนเราเจอกันที่สุสานใช่ไหมะ นายอยู่กับผีใช่ไหมะฮะ
ว่าแต่ว่านายเป็นใครอ่ะ
ยาย
แสดงว่าเธอนี่เรียนหนักจนเบลอจริงๆด้วยนะมันตะ
ก็บอกแล้วไงว่านาตาฝาดนะ
ใช่แล้ว
น่าสงสารจังเลย
เจ็บใจ เราไม่ยอมให้มันทำไก่แบบนี้หรอก ยังไงก็ต้องเปิดเผยตัวจริงของมันให้ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องสะกดรอยตามไปดู เหอะ จะตามให้คลาดสายตาเลย ฉันจะต้องทำให้หน้าที่เฉยๆนิ่งๆของมันแตกเป็นเสี่ยงๆเลยคอยดู
3 ชั่วโมงผ่านไป
3 ชั่วโมงแล้ว จะยืนมองอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมเนี่ย เฮ้ยเสียเวลาชะมัดเลยยืนมองแม่น้ำมันสนุกตรงไหนกันแล้วเฮ้ยยืนอยู่นั่นแหละเอา เฮ้ยขยับตัวแล้วเหรอ
ได้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแบบนี้รู้สึกดีจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรนะ
ฮะ
แย่แล้วสิ ดันเผลอตะโกนออกไปซะดังเลย มันจะรู้ตัวไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยู่แล้วเหรอ เฮ้ยคลาดกับมันจนได้อะ แต่ว่า คนอย่างมันตะไม่ยอมถอดใจง่ายๆหรอก ถ้าเราไปหาที่นั่นต้องเจอหมอนั่นแน่ๆเลย และทีนี้นะ แล้วก็เตรียมกล้องโพลารอยด์เอาไว้ถ่ายรูปผีด้วย ทีนี้เราก็มีหลักฐานไปพิสูจน์แล้ว
ว่าไงนะ ที่แกพูดมันเป็นเรื่องจริงเหรอ มาแปลกครับคุณเร็วคือว่าผมไม่ได้เห็นเองด้วยตาของผมหรอกครับ
ใช่ครับ ผมสงสัยว่าอาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็ได้นะครับ
มีเด็กมาเข้าออกที่นี่อย่างนั้นเหรอ ที่นี่ก็คือ ที่ซ่องสุมที่ perfect สำหรับพวกเรา ถึงแม้จะเป็นแค่ข่าวลือก็ตาม แต่ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
เฮ้ย เฮ้ยเออ
ไปค้นให้ทั่ว ไปค้นดูให้ทั่วทุกที่หากข่าวลือได้เป็นความจริงขึ้นมาก็เอาตัวเด็กที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนั่นมา มันกล้าเข้ามาที่นี่โดยพลการมันไม่ได้ตายดีแน่ เดี๋ยวฉันจะทำให้มันได้รู้ฤทธิ์ของฉัน ว่าริ้วดาบไม้คนนี้เป็นยังไง
ก็ คุณเร็วครับ
ฮะ มีอะไรละบอยทำไมหน้าซีดเป็นไก่ต้มอย่างนั้นอ่ะ
คนเร็วนั่นมัน
ฮะ ไอ้นี่มันมีอะไรเหรอ
นั่นมันป้ายหลุมศพของอมิดามารุนะครับ
อามิดามารุมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรเหรอครับมันคือตำนานที่ใครๆกล่าวขวัญไงครับเรื่องของซามูไรเมื่อ600 ปีก่อน ซามูไรที่เหมือนปีศาจฆ่าฟันคนมาแล้วนับไม่ถ้วนซามูไรที่ถูกประหารและเป็นที่เกลียดชังของผู้คน และเพื่อสะกด แรงอาฆาตวิญญาณของอามิดามารุ ถึงได้มีป้ายหลุมศพปักไว้ไงครับ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงล่ะครับ ก็คุณเรียวทำแบบนั้นการสะกดก็
แต่อย่างนี้ก็พังมาซะเลย อาจจะมีปัญหาอะไรไหม
ฟันป้ายหน้าหลุมศพ
ขาดไปสองท่อนเลย แล้วทีนี้ จะเอาไงดีอ่ะ
นั่นเด้ โอ้ยยุ่งแล้ว
ฮะ ไรสาระ อมิดามารุอะไรนะฉันไม่สนหรอก มันก็แค่หินผุๆก้อนหนึ่ง เอาที่ดินมาฝังศพให้ผีไม่มีญาติอย่างเงี้ยการเคหะที่นี่ถ้าจะมีที่เหลือเยอะเกินไปแล้วละมั้ง <laughs>
ถ้ามันรู้ตัวเราต้องตายแน่ๆเลย กลับดีกว่า อ้า
อืม แล้วนายน่ะเป็นใครกัน
เปล่าครับ คือผมก็แค่เดินผ่านมาแถวนี้นะครับ คือว่าคือ <laughs> อย่าถือสาผมเลยนะครับคุณครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอ แกเองสินะ เจ้าคนที่กล้าเข้าออกที่นี่โดยไม่ได้รับอนุญาตอ่ะ
อะไรนะครับ ผมไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ
ที่นี่คือที่ซ่องสุมของพวกฉัน แกกล้ามาเดินเล่นอีกแบบนี้มันต้องสั่งสอนซะแล้ว
อย่าครับ ผมไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ฮะ นั่นเธอไปโดนอะไรมาน่ะ
โดนริวดาบไม้ซ้อมเอาสิ
เรียวดาบไม้ก็เหรอ นายไปยุ่งกับพวกอันธพาลนั่นทำไม
ฉันตั้งใจจะไปถ่ายรูปผีกะเอามาเป็นหลักฐานให้พวกนายดูสิ
เฮ้ย
นี่นายยังไม่เลิกพูดเรื่องนี้อีกเหรอ
แต่ว่า
ไม่ต้องมาต่งมาแต่แล้วนะฉันว่าเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วล่ะนะ
ใช่ถ้าพูดถึงเรียวดาบไม้มันยังน่ากลัวกว่าผีซะอีกนะ มันตะ ที่นั่นมันอันตรายนายจะไปอีกเลยนะ
แต่ฉันเห็นผีจริงๆนะ
ก็เพราะพูดแบบนี้นั่นแหละถึงได้โดนเขาซ้อมเอาไม่ใช่เรื่องไง
แต่ ว่าเรื่องนั้นกับเรื่องนี้มันคนละเรื่องกัน
ต่างตรงไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยเลิกพูดเรื่องนี้ซะเถอะนะ
ก็มันคนละเรื่องกัน ฉันเห็นจริงๆนะ ฉันเห็นกับตาจริงๆนะ
อืม
เป็นไร
มันตะ
ฉันน่ะ ไม่ได้โกหกหรอกนะก็ฉันเห็นกับตาจริงๆ
ใช่ นายไม่ได้โกหกหรอก
ฮะ
ผีน่ะมีจริงๆนะ เมื่อวานเนี่ย เพื่อนที่สุสานเล่าให้ฟังหมดแล้วล่ะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่ว่างและต้องรีบไปเรียนพิเศษด้วย ไม่มีเวลาว่างไปยืนเหม่อเหมือนนายหรอก
นายชื่อโอยามาดะมันตะใช่ไหมะ อ่ะ ไปกันเถอะ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อน แล้วจะพาฉันไปไหนเหรอ
ก็ไปหาริวยังไงล่ะ
ฮะ
คุณปู่น่ะเคยสอนฉันเอาไว้นะ คนที่มองเห็นวิญญาณได้น่ะมันมีทางเป็นคนเลวหรอกน่า เพราะฉะนั้นนายก็เป็นคนดี คนดีๆต้องเดือดร้อนแบบเนี้ย ฉันจะปล่อยไว้ได้ยังไงล่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอก ถามหน่อย นายน่ะ ไปหาริวแล้วจะไปทำอะไรมันเหรอ หมอนั่นน่ะนะ มันอันตรายสุดๆเลย แถมยังมีลูกน้องเป็นฝูง คนเอื่อยเฉยอย่างนายจะไปทำอะไรมันได้เล่า ฉันไม่เชื่อหรอก
อ๋อ ที่จริงฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะ
แล้วยังจะไปหามันอีกเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจัดการมันได้แน่
ฮะ
อ่ะรีบไปกันเถอะ เมื่อวานน่ะขอโทษนะที่แกล้งเธอไปไม่รู้จักอ่ะ
ฮะ
ก็ฉันไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายนะแล้วก็ไม่อยากให้คนที่โรงเรียนแตกตื่นด้วย ก็คนทั่วไปเขามองไม่เห็นวิญญาณหรอก
นี่นาย ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ นายว่าไงนะ
คือว่า จะมัดฉันไว้นี่อีกนานไหมเนี่ย
ถ้าแก้มัดนายก็หนีสิ
ก็แหงอยู่แล้วล่ะ
ฉันถึงไม่ปล่อยไง
เอ้ยทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> เอาเถอะนะไว้จบเรื่องแล้วจะแก้มัดให้นะคอยดูอยู่เฉยๆก่อนแล้วกัน
จะให้ฉันดูอะไรเหรอ ดูนายโดนริวดาบไม้ซ้อมจนสะบักสะบอมมาเหรอ
คืองี้นะ คือว่าฉันน่ะ คือฉันอยากให้นายได้เห็นอะไรบางอย่าง
ไอ้พวกนั้นนะไม่เห็นจะเก่งอย่างปากว่าเลยนะ
ใช่ใช่อ่า
แค่คุณเลียวเอาดาบไม้ขึ้นมาแกว่งคนมัน
เสียงนี้มัน
อืม
ก็กลัวจนหัวหดรีบเผ่นแนบไปเลยใช่ไหม
จริงด้วยก็แค่เก่งแต่ปากอะนะ
อืม นั่นใครอ่ะที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม
หวัดดี ฉันชื่ออาซากุระโย และคนนี้คือโอยามาดะมันตะเพื่อนฉันเอง
หวัดดี
คุณเลียวครับไอ้เปียกคนเมื่อคืนยังไงล่ะครับจะดูก็รู้แล้ว
เมื่อคืนเนี่ยขอบคุณนะที่ช่วยดูแลเพื่อนฉัน ฉันก็เลยจะมาตอบแทนนายไงล่ะ
ตอบแทน แกคงจะพูดประชดละสินนะ <laughs> ฉันกล้าหาญซะจริงๆแสดงว่าอยากจะไปยมโลกเร็วๆสิ
เพื่อนๆที่อยู่ในยมโลกก็บอกว่าพวกนายชอบสร้างความเดือดร้อนให้พวกเขาเหมือนกัน
ไอ้เด็กบ้านี่ ทำปากดีวอนหาเรื่องจริงๆ
นี่ขอโทษเขาสิเร็วเข้าขอโทษเขาดิ
คนเร็วครับให้พวกเราจัดการเองดีกว่า
แค่นี้ไม่จำเป็นให้คุณเร็วต้องออกแรงให้เสียเหงื่อหรอกครับ
ใช่
ฉันบอกให้ขอโทษเขาไงเล่า
บอกแล้วไงว่าฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่านายนะแค่คนเดียวนะ
ฉันไม่ได้ตัวคนเดียวซะหน่อย
ข้าน้อยได้มีโอกาสชำระแค้นในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมาก
แก้แค้น หรือว่า
จัดการมันเลย
มันตะนายจับตาดูฉันให้ดีๆนะ พร้อมเลยหรือยัง
ขอรับ
อามิดาบารุ ในโบลูกไฟวิญญาณ ฉันคือชาแมนผู้มีพลังเชื่อมโลกนี้และภพหน้าเขาด้วยกัน
ชาแมนเหรอ
เอาละ รวมร่าง
เอาลูกไฟเข้าไปในตัว
โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
รวดเร็วเหลือเกินมองไม่ทันเลยอะ
ชาแมน ผู้มีพลังเชื่อมโลกนี้กับภพหน้าเข้าด้วยกัน
ต่อไปตาแกแล้วนะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือยัง
อะไรกันเจ้าหมอนี่ มันเปลี่ยนไปเดี๋ยวคนละคนกับเมื่อกี้นี้มาอะไรกัน
เป็นอะไรไป หรือว่าเกิดกลัวดาบของข้า งั้นเหรอไอ้หนู
นี่ หน่อยนะดูถูกกันนักนะเย้ เฮ้ยจะ หายไป
คนเลวระวังครับ
ข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอกเพราะข้าไม่อยากให้คนอย่างเจ้าต้องมาเป็นพวกเดียวกับข้ายังไงล่ะ
เออ คนเลวซะแล้ว
เสร็จมาซะแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วเพ่นฮะ
ชาแมน สามารถรับวิญญาณเข้ามาอยู่ในร่าง แล้วนำเอาพลังและความสามารถของวิญญาณมาใช้เป็นของตัวเองได้ อ๋อ ยอด สุดยอดเลย
เอาละเรียบร้อยแล้ว
มันก็เสร็จแล้วล่ะ แต่ว่านายประกอบมันผิดด้านด้วยนะเนี่ย
หาเออเฮ้ยเอาน่าเรื่องเล็กๆน้อยๆช่างมันเถอะน่า
<laughs>
นายคิดว่าไงล่ะ
ฮะ อะไรเหรอ
เออ ก็ที่เห็น ฉันรวมร่างกับวิญญาณไงล่ะ
ก็ตั้งแต่ตอนที่เจอนายครั้งแรก ฉันก็เห็นอะไรแปลกๆมาเยอะแล้วนี่
งั้นเหรอ
เออ
อ้าววันนี้ดาวก็สวยอีกแล้วนะ
ว้าว จริงด้วยสิ ชาแมน ผู้มีพลังเชื่อมโลกนี้และพบหน้าเขาด้วยกัน และตั้งแต่วันนั้น การผจญภัยของผมกับโยในโลกของชาแมนก็ได้เริ่มต้นขึ้น